สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการแฟนพันธุ์เก๊นะเรายังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องเสียงนะครับรอบนี้
แล้วเสียงเมื่อกี้นะเสียงเมื่อกี้นับป่ะเมื่อกี้ผมได้เสียงอะไรไม่รู้อะ
รอบที่แล้วมันจะเป็นเสียง ultimate ของแต่ละแชมเปี้ยนใช่ไหมผมมองว่ามันง่ายเกินไปหน่อยรอบนี้เราจะมาเป็นเสียงของ skill แต่ละแชมเปี้ยนก็คือบางตัวผมจะอาจจะใส่มา2 skill บางตัวผมจะใส่มา skill เดียวซึ่งจะไม่มีเสียง ulti เลยให้ทายว่าเป็นของแชมเปี้ยนตัวใดแต่ถ้าเกิด advance กว่านั้นถ้าเกิดคุณบอกได้ว่าแบบเป็นแชมเปี้ยนตัวนี้ครับและตอบชื่อ skill ได้ด้วยก็จะบวกแต้มเข้าไปอีกส่วนวิธีตอบเราจะ
ฉันต้องพิมพ์ชื่อ skill เลยเหรอพี่ถ้า
ใช่
มุ
พิมพ์มาเป็นภาษาไทยให้พออ่านออกก็ได้
บ้า
กูเปิดเว็บแป๊บ ผมบอกเลยครั้งนี้ถ้าไม่เปิดเว็บนะไม่เห็นกูตอบแน่
<laughs>
เพราะว่ารอบนี้วิธีการตอบเราจะเปลี่ยนนะครับทุกที่เราจะเป็นแบบพูดตัวเลขแล้วให้ทุกคนพิมพ์ตัวเลขแล้วก็ให้พูดตอบใช่ไหมเราจะเปลี่ยนจะเป็นวิธีการตอบโดยจะให้ตอบเป็นแบบปิด spoil นะก็คือพิมพ์ออกมาใครพิมพ์เร็วที่สุดถูกต้องที่สุดก็ได้รับแต้มไป
อะไรนะ
เสียงตัวแรกครับ เราไปฟังกันเลย พิมพ์มาได้เลยพิมพ์มาได้เลยครับ อุ้ยคุณโอเว่นครับเดี๋ยวผมรอทุกคนก่อนเดี๋ยวผมเปิด spoil ทีเดียวไอ้แคทบอยก็มาเหมือนกันครับ
ไม่กูไม่รู้ชื่อ skill ด้วยกูจำชื่อ
มาสั้นๆอย่างนี้น่าจะเป็นอุ้ยน้องโอ๊คพิมพ์ยาวมากครับอาปื้มเอาไหมอาปื้มไม่น่าเอานะตอนนี้
skill ไม่ได้
อ๋อ
ผมเปิด spoil ให้ดู3คนแล้วอาปื้มจะเอาไหม
เอาพี่ผมพิมพ์อยู่
คุณก๊อฟเขาปะเนี่ย
เฮียสิ ไม่ไม่เฮีย skill อ่ะ
ระหว่างรออาปื้มครับน้องโอ๊คทำไมถึงตอบโชแกตครับ
เร็วๆนี้
เพราะว่า
เป็น skill อะไร QWER เป็น skill อะไร
E ครับ
QE ของโชแกตนะ
ใช่มันขึมขึม
อะไรอะ The Dark Kin Blade อะไรของไอ้ปื้มวะ
ไม่เว้นด้วยนะเป็นแบบติดกันว่า
อ้าว
The Dark King Blade อะพี่
Dark Kin Blade skill Q ของเอทอกนะ
เออ ใช่พี่
อ๋อแคทบอยนี่ได้ตอบเป็นแอนนี่เช่นเดียวกับโอเว่น
เนี่ยผมหาไม่นานพี่
ใน สี่คนนี้มีคนตอบถูกนะคุณโอเว่นคิดว่าเป็น
แล้วผม
skill อะไรของแอนนี่ครับ พูดดี
ลาไปแล้ว
นี่ไง
พูดสิ
ผมพิมพ์ไว้ตั้งนานแล้วนะเว้ย skill พ่นไฟ
พ่นไฟก็คือ skill W ถูกไหม
น่าจะเป็น skill Q มากกว่า
ของแคทบอยคิดว่าเป็น skill อะไร
ใช่ Q เหมือนกัน
อ้าวแล้วมันปล่อยไฟนี่หว่ามันไม่ได้พ่นนี่หว่า
Q เหมือนกัน
<laughs> ก็คำตอบที่ถูกคือแอนนี่นะเป็น skill Q นะครับเป็นโอเว่นที่ได้รับคะแนนไปเพราะว่าตอบเร็วที่สุดนะครับผลน้องโอ๊กนี่โง่ดักดานมาเดิมครับโชแกต
E
มีแต่พวกไอ้กากอะไรที่ตอบไม่ถูก
โอ้เปิดเวฟ เปิดเวฟเปิดเวฟ
แชมเปี้ยนตัวที่2ครับฟังครับ
โอ้โหชื่อแต่ชื่อแม่งยาวเลยแล้วก็
เชี่ยเลย
ปื้มตัวอะไรครับน่ะ
ไอ้เหี้ยกูลบกูจะลบกูลบ
ฮามา ฮามา
มา
ไม่นะ
มา
ผมเปิดดูของคุณโอเว่นก่อนนะครับ เปิดดูของน้องโอ๊คครับ
กูพิมพ์ไทย
เปิด ดูของแคทบอยครับแล้วก็เปิดดูของปื้มไอ้ปื้มอะไรปื้มก๊อปปี้เหรอทำไมมันเป็นอะไร
กูไม่ตอบ
reply อะไรอะ
อ้าวกอล์ฟพี่
<laughs>
เอาอีก
ก็ตอบมาเป็นเฮเมอร์ดิงเจอร์หมดเลยไม่ต้องพิมพ์ถูกพิมพ์ผิดนะเอาเน้นเร็วแล้วแบบพอที่อ่านออกอย่างหอยโอ๊กอะ
เอาเหรอ โอเคโอเคโอเค
แฮมเมอร์คืออะไรแฮมเมอร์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 เนี่ย
แฮม
เมื่อกี้กูแฮมมาไอ้เหี้ยตอบ
ที่แบบอย่างของแคทบอยอะไอเฮเมอร์ดิงเจอร์ถ้าแบบการันผิดอะไรนี่ยังไม่เท่าไหร่นะไอโอ๊คคืออะไรแฮมเมอร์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 คืออะไร
ก็คือถ้าผมไม่เสียเวลาไว้ตรงเนี้ยผมขึ้นแซงพี่โอเว่นแล้ว
มึงพิมพ์ก็บอก
อย่าเออ
หูนี่
<laughs> ก็บอกแล้วว่าพิมพ์ภาษาไทยได้แค่ให้อ่านออกพอแบบเฮเมอร์ก็แบบแคทบอยก็ได้แต่ไม่ต้องมีกา
เห็นไหม
เฮ้ยคอนเทนต์ดิห้ามพิมพ์ภาษาอังกฤษดิไหมเอาป่ะ
รันอะไรเงี้ย ได้ ห้ามพิมพ์ภาษาอังกฤษเอาภาษาไทย
ภาษาอังกฤษผม
รอบหน้ารอบหน้าเลย
ไม่
ภาษาอังกฤษผมไม่
ต้อง
อักขระถูกผิดช่างมันนะขอให้อ่าน
พิมพ์อยู่แล้ว
เอออ่าน
ออกไม่เอาแบบแฮมเมอร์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 ไม่เอา
คอนเทนต์นะ
มึงแฮมเมอร์อะไรมึงอยากได้ของไปทุบหน้ามึงหรือเปล่า
เออ
ไม่ได้หรอ
ก็ตอบถูกกันหมดทุกคนนะก็เป็นคุณโอเว่นที่ได้คะแนนไป skill อะไรคุณโอเว่น skill นี้
ไอปล่อย missile น่าจะเป็น
ใช่ใช่
อะไรสักอย่าง
เฉย
ทำไมคุณไม่
เฉย
แสนลึก
ตอบชื่อ skill วะผมยังไม่รู้เลยชื่อ skill อะไร
โอ้พี่ถ้ามันเป็นตัวที่เล่นบ่อยๆก็พอจะจำได้อยู่โอ้โหไฮเบอร์ดินเจอร์ผมแตะกี่ครั้ง
ตอบแค่ชื่อแชมเปี้ยนแล้วกันผมว่าชื่อ skill แม่งจำยากไปอ่ะตัวที่3ครับไปครับ ภาษาไทยนะภาษาไทยนะ
เอ้า เหี้ยเอ้ย
ภาษาไทยนะครับภาษาไทยนะครับปื้มพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นมาทำไมอ่ะ
ว่าผมก็นึกว่าไม่ให้พิมพ์อังกฤษก็ยัดญี่ปุ่นดิ
อันนี้
ไอ้ปื้มพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นมาเฉยเลยแล้วกูจะอ่านออกได้ไง
อันนี้เสียง skin ธรรมดาใช่ป่ะพี่
ใช่แล้วพี่ใช่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ทุกอันจะเป็นธรรมดาเหมือนเดิมครับ
ธรรมดา คือถ้าเรื่อง skill เนี่ยผมบอกเลยพวกคุณไม่มีสิทธิ์ชนะผมหรอก
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ปื้มไม่ edit เหรอปื้ม
edit แล้วพี่ edit แล้ว
edit ทำไมกูเห็นเป็นอะไรเร็วๆคืออะไรพี่ต้องออกเข้าใหม่
ก็นั่นแหละก็อ้าว
ก็
เออ
ถูกแล้ว
ก็เร็วไงพี่
ก็ชื่อมันไง
อ๋อตัวเร็วอ๋อ <laughs> จริงๆเร็วมันต้องใช้ลอลิงเปล่าวะ
กูไม่พูด
ก็พี่บอกว่าพี่บอก
เร็วเลยพี่แบบเร็ว
โอเคโอเคได้
กูเร็วเลยเมื่อกี้ภาษาญี่ปุ่นเลย
เร็ว ทุกคนตอบมายกเว้นโอ๊กตัดออกนะไร้สาระ
ทำไมอ่ะ
ไปกดดูดิ
ไหนตอบเลย
ขอดูดิ
ช่วย
ไปกดดูดิ
โอ้มึงตอบแย่อะไรเนี่ย
ไม่รู้
ใน3คนนี้มีคนตอบถูก1คนนะครับซึ่งคนนั้นนั่นก็คือ
เอเว่นน่าจะถูกปะวะ
โอเว่นครับ
นั่นไงว่าแล้ว
น
เฮ้ยเกินไป
ี่ skill อะไรของไดอาน่าครับคุณโอเว่น
skill Q
เฮ้ยมันรู้ได้ยังไงวะ
ที่ผมไม่ผมอ้ำอึ้งระหว่างเนี่ยตัวที่ผมตอบกับตัวเว่นนั่นแหละผมงงอยู่พักหนึ่งว่ามันใช่ป่าวะมันเหมือน
เปิดเว็บเกิ น
โอ้แม้ว่าเขาไม่ค่อยได้มานะ
ทั้งคู่คล้ายๆอยู่
ผมบอกเลยนะ
แต่ว่าเซียนมากครับ
ผมฟังแค่รอบเดียว
เออ
อะไรอ่ะแล้วมัน
แป๊บนึงไอโอ๊กนี่ตัวแชมเปี้ยนใหม่เหรออะไรวะ
อะไรวะมึง
เป็นคู่แข่งกับโอเรนโซ
ตัวญี่ปุ่นแน่เลย
เอ้ย
เป็นอะไรวะอะไรวะ
ตัวญี่ปุ่น
ตอนแรกผมคิดว่าไอ้ปื้มเล่นมุกบอกให้ตอบเร็วเร็วก็ตอบเร็ว
เออเออใช่ผมคิดเหมือนกันว่ามันแก้เป็นเร็วทำไมวะอ๋อเร็ว
ไม่
แม่งเร็วเฉย
ไอตัวขี่ม้า
ตัวที่4ครับไปครับ
เฮ้ยพิมพ์ถูกปะวะชิบหายละเอาเชียลืมเปลี่ยนภาษาจริงด้วย
ครับเอาครับ edit ได้ edit ได้ผมให้ edit ได้คุณอย่าไปแบบ cheating นะแบบพิมพ์อะไรไม่รู้แล้วมา
ไม่ไม่ไม่พี่ดูจาก
edit
edit ได้เลยผมพิมพ์เหมือนเดิมเป๊ะแต่แค่ว่าเป็นเปลี่ยนหรือเปลี่ยนภาษา
ไอ้ปื้มตอบเร็วอีกแล้ว
ก็มันคล้ายๆมันตอนมันกระโดดนะ
แล้วพี่เบนตอบอะไร
โอ้โห
พี่เบนทำ edit นะกูเปิดแล้วเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่แชมเปี้ยนเหรอ
อันนี้ตัวเหี้ย
อันนี้ minion อันนี้ minion น้องโอ๊คจะตอบไหมครับน้องโอ๊ค
<laughs> ปล่อยผ่านเลยก็ได้หัวไบค์เลยนะ
ก็ม
อันนี้ผีมจำไม่ได้
คนตอบมา2คนนะเป็นปื้มกับแคทบอยนะครับหนึ่งในสองนี้มีคนตอบถูกเช่นเคยครับ
โอ้พี่เวนตอบอะไรเนี่ย
นั่ นคือแคท
ผมรู้
เสยผมรอเสยผมอ้าว
บอยนั่นเองนะ
ผมรู้แค่ว่ามันไม่ใช่ไอ้ปื้มแน่นอนนะ
เป็น skill อะไรแคทบอย
skill W ป่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่หวานเนี่ยฟังยากมากเลย W อันนี้มันทุบพื้นไงถ้า W ทุบ monster จะเป็นอีกเสียงหนึ่งอันนั้นฟังง่ายมันจะแบบ
ทำไมลิเลียถูกผืนอ๋อ
เนี่ย
พอดีเวลา
แต่ลิ
เนี่ยถ้าเกิดถ้า
ผมเล่นลิเลีย
นั่นมัน
เดี๋ยวลองฟัง skill Q ลิเลียนี้นะมันจะมี
ผมไม่เคยถูกพลาดไง
Q ธรรมดากับ Q โดนอะไรบางอย่าง
ไอเสียงแป้งมันเหมือนเสียง passive แบบแป้งดังๆเหมือนเคาะระฆังอะมันเหมือน passive ถ้าผมจำไม่ผิด
อ๋อ เออใช่ใช่
เนี่ยเห็นนะมันจะมีเห็นไหม
ถ้าเกิดโดนรู้เลย
สองครั้งแรกที่เป็น Q มันจะเป็นแบบวุบเฉยๆแต่แบบถ้าโดนมันจะแบบปิ๊งตัวที่5ครับ ไปเลยครับ
ใครเขารับมีดวะ
ปื้มมาแล้วครับผมขอเปิดดูก่อน
ไม่รู้อ่ะนี่
ปื
แต่ไอ้ปื้ม้
เอ้ย
มไม่อยากได้แต้มเหรอ
ไอ้ปื้มตอบผิดแน่นอนนะผมรู้แค่นี้
อ๋อปื้มตอบโยเนะพิมพ์โยเยะ
เอาผมไม่ตอบผิดหรอ
เยะหน้ามึงอะ
อ๋อคีย์อีดิทแบบ คีย์บอร์ดไม่มีภาษาไทย
เดี๋ยววะเสียงมัน
อ๋ออยู่ไม่เป็นอะไร น้องโอ๊กมาเหมือนกันว่ะน้องโอ๊กมาเหมือนกันว่ะไอ้นี่ลบแต้มแน่นอน ทีโมโมมาใน3คนนี้นะครับมีคนตอบถูกเช่นเคยครับ
กลางปีกแป๊บกลางปีกรอแล้ว
เสยผมรอเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อนมึงตอบอ่ะโอ๊กมึงยังบอกเลยใครรับมีดแต่มึงตอบทีโมคืออะไร
เสย ผมเสยผมรอแป๊บหนึ่งผมอุตส่าห์ย้อมผมสีแดงมาเสยผมรอ
มึงงง
เออโดนด่
แป๊บ
คนที่ถูกก็คือเดี๋ยวเราไป
า
โอ้โห
ฟังเฉลยจากเสียงที่2แล้วกันนะเสียงนี้น่าจะเฉลยได้
โอเคกูรู้ละ
เฮ้ย ไอ้ปื้มตอบถูก
โอเค ไม่โอ้โห
ไม่ แคทบอย
เฮ้ยอ๋อ
เอ้ย
เป็นสินเฉานั่นเองเป็นแคทบอยที่ตอบถูกนะครับ
อ๋อเสียง W
เสียงที่1จะเป็นเสียง W ครับเสียงที่2จะเป็นเสียง skill E นั่นเองเสียงที่พุ่งเข้าแบบชิงไปแชมเปี้ยนตัวที่6ครับไป
ขอสักคะแนนเถอะวะ
หัว
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ชัดมากเลยนะผมว่าอันนี้ชัดมากเลยนะ มีไม่กี่ตัวที่เป็นแบบนี้นะครับปิ้งครับมา
ทำไม
เฮ้ย
ก่อนครับ
ไม่ใช่ว่ะ
โอเว่นครับมาแล้วครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ๋อ
จะตอบใช่ไหมถ้าจะตอบผมจะยังไม่ได้อ่านคำตอบ
ครับผ่าน ไม่ได้ให้ตอบครับตอบ
<laughs> มั่วเลยชิบหายเนี่ยมั่วจริง
แม้ถ้าจะตอบผมจะได้ไม่อ่าน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเราไม่อะไรอะเดี๋ยวมันกรอบคนสุดท้ายไม่ต้อ้งซ่อนไล่โอ๊ก
โอ มึง spoil กูไอ้หน้าโว้
คุณปื้มตอบมาเป็นวอลลีเบอร์ครับ
ฮะ
วอลลีเบอร์
กูพิมพ์ผิดวอลลีแบร์วอลลีแบร์
อ๋อวอลลีเบอร์นะ
แสดง
มัน skill ธรรมดานี่หว่า
ว่า ไอ้เปิ้ลไม่ได้แต้มนะเนี่ย
ไม่ให้มันหน่อยมันคีย์บอร์ดมันไม่มีภาษาไทยไงมันเป็นภาษาญี่ปุ่นวอลลีเบอร์
เดี๋ยว
คุณเป็นวอลลีแบร์ครับแคทบอยเป็นยอริกส่วนน้องโอ๊กก็ยังอยู่ที่กาลิโออยู่เอ้ยกาลิโอรัดคืออะไรรัดคือ
โย
อ่า
อะไร
เก่าลัดเหรอมึงอยากกินเก่าลัดเหรอไอ้สัส
เพิ่มความน่ารักถ้าเราเรียกกาลิโอเฉยๆก็เดียวกาลิโอละ
คนตอบถูกมี2คนนะครับที่ตอบมาซ้ำกันนั่นก็คือวอลลีแบร์นั่นเ
อุ้ย
โอ้ยเบอร์
อง คุณเว้นยอมแต้มให้อาปื้มไหมวอลลีเบอร์
ให้เดี๋ยวเด็กเด็กเด็กมันเดี๋ยวเด็กมันร้องไห้
โอเคโอเค
ขอบคุณพี่เว้นมากเลยเอาหัวมุดมุด
ตัวที่7ครับมาครับ
ใครเขาอะไรเบ่งขี้เหรอ อ๋อ
ได้ไหมมีใครได้ไหมครับอันนี้
เดี๋ยวนะ
ใช่ปะวะ
ค่อนข้างยากสักนิดนึงนะ เฮ้ยน้องโอ๊กว่ะ น้องคุณโอเว่นว่ะคุณโอเว่นว่ะ โอเคมึงพิมพ์มันไม่ใช่แชมเปี้ยนนะเว้ย
เอ้ย
ให้มึงแก้ใหม่อีกทีเอาครับตอบมาครบ4คนเลยครับน้องโอ๊กตอบมาเป็นเดซี่นะตอนแรก แล้วก็ edit เป็นไอเวอร์นะครับ
โอ้แล้วไม่เหมือนกันสักคนเอา
มึงตอบเดซี่ทำเหี้ยอะไร
คุณ
แล้ว
โอเว่นแบรนด์ครับส่วนอาปื้มนาสัตว์นะครับนาสัตว์
อะไรอ่ะ
เปิดดูดิ
อะไรอ่ะ
นาสัตว์แล้วก็แคทบอยเป็นมุนโดนะครับใน4คนนี้นะครับมีคนตอบถูกครับ
ทำไมอ่ะ ผมว่ามีคนตอบผิดนะอันนี้
กลางปีก
เดี๋ยวเราให้ฟังเสียงอีกเสียงหนึ่งแล้วกันนะเพื่อดูเฉลยนะครับไปครับ
แน่นอน
แคทบอยถูก
โอเครู้แล้วปามีดอย่างนี้ <laughs> โอเค
ผมกำลังคิดอยู่ว่าตัวบ้าอะไรมันใช้ไฟบ้างวะ
ผมรู้แล้วนาซัตปาขวาน
คนที่ <laughs> ตอบถูกคือแคทบอยนะเสียงแรกที่เราได้ยินจะเป็นมุนโด
ตาสั
สกิล
ใช้ W ครับก็คือเป็นเปิดปิดแบบ
W
แล้วก็ปิดแล้วก็เปิดปิด
ผมว่า
ส่วน
ผมรู้ว่าไอเวิร์นใช้พลาสติก
เสียงที่2จะเป็นเสียงปามีดนะแล้วผมก็เฉลยไว้แบบตอนปาโดน unit มันก็จะปักเป็นเสียงแบบชัดเจนของมุนโดนั่นเอง
ไหนเขาเสียงเอฟเฟกต์ตาโดนหน่อยครับ
ปัก
เอ้ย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 
และเสียงสุดท้ายของเราในวันนี้ครับ ไปครับ
โอ้โห
ไม่ยากไม่ยากครับไม่ยากครับ
เฮ้ย พี่เวน
ดูเป็นสั้นจังเลยอ่ะน้องโบ๊คครับปื้มครับมึงน่าเบื่อ
เอาลืม
ไอเป็นคำนี้คือเปิดหวยปื้มดูแล้ว
มันติ่งต่องอ่ะ
ว่าต่อหรือเปล่าครับ
เอาเพื่อยังไง
อะไร
มันก็มีคนถูกอยู่แล้วอ่ะถูกก่อนผมอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยหนึ่งเดียวว่ะ
ใน4คนนี้นะครับมีคนตอบถูกนะ
มีคน เสิร์ฟผมรอแป๊บ
ต้องในสี่คนนี้มีคนตอบผิดดิพี่
เราไปฟัง skill เฉลยกันดีกว่า
โอ้โหเนี่ยแหละทุบโต๊ะเนี่ยของกูแล้ว นี่ไง skill ทุบโต๊ะจะมีใครอะปื้ม5 ดาวเนี่ย
เสียงแรกเป็น skill อะไรครับมีใครอยากตอบไหมเป็น skill อะไรของจิน
W เอ้ย
E
E E
แล้วเสียงที่สองครับ
ดอกบัว
W
W ครับ
เด W
W
ใช่ครับ
Deadly Flourish อ่ะ
อะไร
ร้อง
รู้
สี่
ศูนย์แต้มผมมาติดลบ
กูรู้อยู่สองชื่อเอ้ยรู้อยู่สามชื่ออะยกเว้น skill E อ่ะเอาเรื่องอ่ะ
แต้มผมว่าน่าจะเห็นนะว่าเป็นคุณโอเว่นน่าจะชนะไปนะครับเพราะว่าตอบเร็วมาก ก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับกับโลโก้ของเขานะเดี๋ยวก่อน
พี่ ใครบอกตอบ พี่ตอบ
นะ
ตอบเร็วมากอะไรตอบเร็วมากมีคนเดียว
อ๋อเร็วเร็วเร็วกว่าเหรอ
เออตอบเร็วสองข้อตอบเร็วมากขนาดนั้นนะ
ก็รอบหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรหรือใครอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็สามารถเสนอมาใต้คอมเมนต์ไว้ได้นะครับไว้เจอกันใหม่กับแฟนพันธุ์เก๊สวัสดีครับ